ช่างอ่ะมันขโมยนาฬิกาที่อยู่ในร้านน่ะในตู้เซฟอ่ะ
เออ
ไป11เรือน คือหมายความว่าไม่ใช่นาฬิกาเราคนเดียว
หา คนอื่นด้วย
คนอื่นด้วย11เรือน
ของพ่อแจ็คพอตไปสอง
ไป2ได้คืนมา1มันคือพ่อเนี่ยเขาก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาบอกว่า ผมอาจจะออกเขาไม่ได้บอกเขาจะหนี
เออเออ
เขาบอกผมอาจจะออกเอาเบอร์ติดต่อผมไว้
เออ
ก็เลยมีเบอร์เขาอยู่
ค่ะ แล้วเราได้ยังไงคืนคะเราโทร
นะครับ แล้วนาฬิกาของแม่ซึ่งไม่แพงมาก
เออ
เป็นนาฬิกาอีกตัวหนึ่งเขาก็ส่งมาหลอกล่อว่าเนี่ยได้คืนเอาให้คืนแล้วเห็นไหมเขาไม่ได้หนีไปไหน
เออ
เดี๋ยวไอ้อีกเรือนหนึ่งเรือนที่กำลังซ่อมอยู่เนี่ยเดี๋ยววันที่2หรือวันที่5 จะเอามาคืนเราก็ไปบอกที่ร้านเขาไว้ว่าเนี่ยเขาติดต่อเรามานะ
ค่ะ เออ
ว่าจะเป็นอย่างนี้ขอรอดูก่อนแล้วกัน
เออ
2 ถึง 5 2ยังโทรมาบอกได้แน่ครับเดี๋ยววันที่5ผมส่งไปให้ขอเลื่อนไปวันที่
ค่ะ
5วันที่5โทรไปปิดเครื่องหมดแล้ว
โอ้
ก็เลย บอกจับเถอะ
โอ้
แล้วก็จับมาปรากฏว่าเขาเอาไปตึงโรงรับจำนำไว้
เหรอ โอ้แล้วของคนอื่นเพื่อน11เรือน
อยู่โรงรับจำนำ
อ่ะ
แล้วก็มีโรงรับจำนำ2ที่เรือนหนึ่งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอีก10เรือนอยู่ที่โรงรับจำนำหนึ่ง
โอ้สรุปของพี่โน่ก็ได้มาคืนเรือนหนึ่ง
ยังไม่ได้คืน
อ้าวที่เขาบอกว่าจะคืน
อายัดไว้ก็เดี๋ยวตกลงกันก่อนเดี๋ยวว่าจะเอายังไงค
โอ้ย
ือเราต้องเอาเงินเราไปไถ่นะโรงรับจำนำคือเดี๋ยวก่อนนะของโรงรับจำนำเนี่ยเขาก็มีกฎหมายของเขา
เออ
ถ้าเขาได้ถ้าเขามีหลักฐานว่าเขาได้มาโดยสุจริต เขาก็มีสิทธิ์ที่จะอายัดไว้เราต้องเอาเงินไปไถ่นะ
อ้าว
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราไปเอาคืนได้เลยนะ
เราพี่ได้ถามช่างไหมทำไมเขาต้องใช้เงินขนาดนั้นเขาติดอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ผมไม่ได้คุยเลยผมไม่อยากคุยผม
โอ้ย
ใจร้อน ก็จับมาได้ผมก็ ไม่มองหน้าด้วยผมก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขายังไงเขาก็ต้องชดเขาก็ต้องใช้ในคุกในอะไรตารางไปมีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับก็อีกหนึ่งเคสที่เอาไว้เป็นตัวอย่าง
โอ้
นะครับบางทีเรามั่นใจเราไว้ใจมากๆเกินไปบางทีมันก็พลาดได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอย่างเคสนี้
เรื่องของคือพี่โน่เอาให้เขาไปซ่อมเหรอคะหรือไงเอ่ย
คือร้านนี้เคยซ่อมนาฬิกา ที่เราซ่อมอยู่เป็นประจำก็ประมาณ6ปีที่ทำกับเขามาแต่ว่าพอดีปกตินาฬิกาที่เป็นแพงๆเนี่ยเราจะส่งศูนย์
กี่สิบปีแล้วนะพี่
พอดีคราวนี้ไอ้ตัวนาฬิกาที่ไม่ได้คืนเนี่ย มันเป็นนาฬิกาที่ศูนย์มันไม่มีในประเทศไทยแล้ว มันเลิกเป็นศูนย์เขาต้องส่งไปสิงคโปร์
ค่ะ
ก็เลยไปเช็คราคามาเฉพาะค่าส่งเนี่ยยังไม่รู้ว่าต้องซ่อมอีกเท่าไหร่นะแต่แบบส่งแล้วก็ตีประเมินราคาขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 40,000 บาท เราก็เลยเอากลับมา ที่ร้านบอกว่าเดี๋ยวผมลองดูครับเดี๋ยวผมซ่อมให้
อ๋อ
ก็เลยเอาไปลองเอาไปให้ฝากร้านหรือไม่งั้นเราก็รอว่าถ้าเราไปฮ่องกง เราจะเอาคิ้วนาฬิกาเราไปซ่อมเองแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราบินกลับแล้วก็ดูอยู่งั้นถ้า
ค้างอยู่
40,000 นะ
เออ
บินไปทิ้งไว้ดีกว่าเพราะว่าเรามีร้านนาฬิกาประจำอยู่ที่ฮ่องกงมันก็น่าจะถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเอากลับมาลองดูแล้วกันก็ปรากฏว่าซ่อมอยู่หลายเดือนแล้วก็เอ๊ะนาฬิกาเราไปนั้นเขาก็บอกว่าเฟืองมันเนี่ยใช้อะไรแทนไม่ได้ต้องเป็นของยี่ห้อนี้โดยเฉพาะ
ค่าตรงค่าตั๋วอะไรก็อยู่
มันเป็นนาฬิกาออโต้นะครับ ก็เลยนานไปสักพักหนึ่งเราก็เอ๊ะ ยังไงวะเนี่ยเช็คไปเช็คมาเอ้าช่างอ่ะ มันขโมยนาฬิกาที่อยู่ในร้านน่ะในตู้เซฟอ่ะ
เออ
ไป11เรือน
หา
คือหมายความว่าไม่ใช่นาฬิกาเราคนเดียว
คนอื่นด้วย
คนอื่นด้วย11เรือน
ของพ่อแจ็คพอตไปสอง
ไป2ได้คืนมา1มันคือพ่อเนี่ยเขาก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาบอกว่า ผมอาจจะออกเขาไม่ได้บอกเขาจะหนี
เออเออ
เขาบอกผมอาจจะออกเอาเบอร์ติดต่อผมไว้
เออ
ก็เลยมีเบอร์เขาอยู่
ค่ะ แล้วเราได้ยังไงคืนคะเราโทร
นะครับ แล้วได้นาฬิกาของแม่ซึ่งไม่แพงมาก
เออ
เป็นนาฬิกาอีกตัวหนึ่งเขาก็ส่งมาหลอกล่อว่าเนี่ยได้คืนเอาให้คืนแล้วเห็นไหมเขาไม่ได้หนีไปไหน
เออ
เดี๋ยวไอ้อีกเรือนหนึ่งเรือนที่กำลังซ่อมอยู่เนี่ยเดี๋ยววันที่2หรือวันที่5 จะเอามาคืนเราก็ไปบอกที่ร้านเขาไว้ว่าเนี่ยเขาติดต่อเรามานะ
ค่ะ เออ
ว่าจะเป็นอย่างนี้ขอรอดูก่อนแล้วกัน
เออ
2 ถึง 5 2ยังโทรมาบอกได้แน่ครับเดี๋ยววันที่5ผมส่งไปให้ขอเลื่อนไปวันที่
ค่ะ
5วันที่5โทรไปปิดเครื่องหมดแล้ว
โอ้
ก็เลย บอกจับเถอะ
โอ้
แล้วก็จับมาปรากฏว่าเขาเอาไปตึงโรงรับจำนำไว้
เหรอ โอ้แล้วของคนอื่นเพื่อน11เรือน
อยู่โรงรับจำนำ
อ่ะ
แล้วก็มีโรงรับจำนำ2ที่เรือนหนึ่งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอีก10เรือนอยู่ที่โรงรับจำนำหนึ่ง
โอ้สรุปของพี่โน่ก็ได้มาคืนเรือนหนึ่ง
ยังไม่ได้คืน
อ้าวที่เขาบอกว่าจะคืน
อายัดไว้ก็เดี๋ยวตกลงกันก่อนเดี๋ยวว่าจะเอายังไงคือ
โอ้ย
เราต้องเอาเงินเราไปไถ่นะโรงรับจำนำคือเดี๋ยวก่อนนะของโรงรับจำนำเนี่ยเขาก็มีกฎหมายของเขา
เออ
ถ้าเขาได้ถ้าเขามีหลักฐานว่าเขาได้มาโดยสุจริต เขาก็มีสิทธิ์ที่จะอายัดไว้เราต้องเอาเงินไปไถ่นะ
อ้าว
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราไปเอาคืนได้เลยนะ
แล้วพี่ได้ถามช่างไหมทำไมเขาต้องใช้เงินขนาดนั้นเขาติดอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ผมไม่ได้คุยเลยผมไม่อยากคุยผม
โอ้ย
ใจร้อน ก็จับมาได้ผมก็ ไม่มองหน้าด้วยผมก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขายังไงเขาก็ต้องชดเขาก็ต้องใช้ในคุกในอะไรตารางไปแต่ว่าถามเจ้าของร้านอะที่ตำรวจเขาสอบบอกว่าเขาบอกมีภรรยาอยู่ลาวแล้วติดการพนัน
โอ้ย
และอายุก็เยอะแล้ว60กว่าแล้วช่างอะ60หน่อยๆแล้ว
โอ้โห ก็แก่แล้วนะ
ก็แก่แล้ว
รุ่นราวคราว
ยังบ้าบอคอแตกอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะ
โอ้แล้วมูลค่า
คือนาฬิกาเนี่ยตอนนี้มันตึงไว้ที่ 65,000 แต่ตอนซื้อไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดเรือนนี้พ่อซื้อจากคุณแฟรงค์
อ่า ค่ะ
จิวเวลรี่สมัยก่อนน่ะนานมากแล้ว40 ปีได้ละมั้ง30-40 ปีเรือนนี้แต่เมื่อก่อนก็ซื้อประมาณ 400,000 300,000
โอ้โหแล้วถ้าเป็นตอนนี้ก็
แต่ตอนนี้ราคาคือนาฬิกาเนี่ย ถ้าเล่นนาฬิกาตลาดมันก็จะมีไม่กี่ยี่ห้ออย่าง AP Rolex Patek Philippe ใช่ไหมครับที่มันจะขึ้นอ่ะ
ค่ะ เออ
แต่นาฬิกาแพงๆบางตัวในเมืองไทยราคามันไม่ขึ้น
อ๋อก็400,000
มันไม่ขึ้นแล้วเผลอมันจะลดด้วยในท้องตลาดก็น่าจะเหลือแสนกว่าบาท
แต่มันของรักอะเนาะ
200,000แต่มันเป็นของพ่อให้ไง
โอ้ย
เราก็เลยมีความรู้สึกยังไงก็ต้องเอาคืน
ค่ะแล้วอีกเรือนล่ะคะ
อีกเรือนได้คืนมาแล้วของแม่ แม่ฝากซ่อม
โชคดีแม่ไม่ด่า
แม่มันรีบคืนก่อนเขาเรียกว่ามันล่อเหยื่อ
เออ
เพราะว่ามันขอเบิกเงินค่าซ่อมไอ้ตัวนั้นไป10,000 กว่าบาท เท่ากับว่ามันได้เงินไปอีกแล้ว10,000 กว่าบาทจากผม
โอ้
ผมก็ถึงบอกไงผมรอถึงวันที่5ผมยอมจ่าย10,000 กว่าบาทผมก็ยอมจ่ายอยากได้นาฬิกาคืนแล้วตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรอย่างเดียว
แล้วสรุป
แล้วยังเขียนไปใน message นะบอกเขาบอกว่า ซ่อมได้ไม่ได้ไม่เป็นไรส่งนาฬิกาคืนมาเพราะมันเป็นนาฬิกาพ่อ
โอ้
ยังมี message ยังให้ตำรวจดูอยู่เลย
ค่ะ
ว่าเราติดต่อเขาเพื่อจะเอานาฬิกาคืนแล้วบอกวันที่5ไงก็ให้ส่งมา
อย่างนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องไปที่ศูนย์อย่างเดียวเหรอคะหรือไว้ใจใครไม่ได้
จริงๆอ่ะหนึ่งร้านเองเนี่ยนะครับเราต้องเชื่อมั่นในตัวร้านก่อนว่าร้านไว้ใจได้ขนาดไหน
ค่ะ
สองเจ้าของร้านต้องระวังนะครับ
โอ้
คือ จริงๆอ่ะต้องมีคนคนเดียวหรือสองคนที่รู้รหัสเปิดเซฟเอานาฬิกาออกไปได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนไหนก็สามารถเปิดได้หมดอันเนี้ยช่างเปิดได้เจ้าของเปิดได้ภรรยาเปิดได้
เออ
3 คนละ
โอ้
นึกออกไหมเวลามันไปทั้งตู้เซฟเลย
ก็เลย อืมอย่าไว้ใจใครเนาะพี่หนุ่ย
อย่าไว้ใจใครครับอย่าไว้ใจใครแต่ดีที่สุดก็คือส่งศูนย์นั่นแหละแต่ของผม
ค่ะ ค่ะ มันไม่มีศูนย์แล้ว
มันไม่มีศูนย์จริงๆไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะฟาดไปนะพ่อโน่
คือ ก็ฟาดไปแต่ยังไงก็น่าจะได้คืนเพราะว่าอายัดไปแล้ว
เนาะ
ครับผม
ค่ะ